ไม่สุกอะ
อุ้ย
เอาไหม
ไม่เอา
เหตุขนส่งนะคะที่เมียนมาเนาะหรือว่าเชียงตุงนั่นเองนะคะเราสอบถามเจ้าหน้าที่ที่นี่เนาะ ครั้งแรกเลยนะคะที่เรามาเห็นขนส่งนะคะที่เมียนมาเนาะหรือว่าเชียงตุงนั่นเองนะคะเราสอบถามเจ้าหน้าที่ที่นี่เนาะก็คือเขาบอกว่า เราถามเนาะว่าส่งของที่เนี่ยไปที่ไทยได้ไหมเขาบอกว่ายังไม่ได้ก็คือในเฉพาะในประเทศเมียนมาเท่านั้นนะคะนี่สามารถส่งไปที่ไหนก็ได้ย่างกุ้งอะไรก็ได้นะคะก็สามารถมาส่งที่ส่งที่นี่ได้เลยเนาะเอ้ยเริ่มทันสมัยแล้วนะคะคือจากเมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยมีการส่งอะไรต่างๆเนาะส่วนมากเราเนี่ยจะส่งตามรถนะคะรถทัวร์รถอะไรต่างๆเวลาเราจะส่งของจากประเทศไทยเนี่ยมาเนี่ยก็คือมาตามรถทัวร์อย่างเช่นสามหลาวอะไรต่างๆแบบนี้เนาะแต่นี่เขาจะส่งในประเทศนะคะก็คือเป็นอีกบริษัทหนึ่งเนาะแต่ไปรษณีย์ก็มีนะไปรษณีย์ที่ข้างๆวัดหัวโขงเอ้ยใช่เนาะเออวัดหัวโขงก็มีไปรษณีย์นะคะแต่ว่ายังไม่ทั่วโลกเนาะนะคะ <laughs> ถ้าทั่วโลกนี้ดีเลยเนาะเราไปส่งที่นี่แล้วก็ส่งไปข้ามไปประเทศไทยอะไรเงี้ยได้เลยนะอันนี้ยังไม่ยังอยู่ในประเทศอยู่เนาะ นี่ไง นี่นะพี่ก้อยเนี่ย
อ๋อติด
ยางกุง อียาวดี
มันตะเล่
มันตะเล่เนาะ
ตันชินปลิน
ตอนหน้าเอง
ยมเมติน
เนี่ย
ตัน
อันที่เขาวงกลมนี่เองเนาะ
ตันนินตันนินตายีใต้
ใช่ไหม เออ
กระชินปินเน
กระชินเนาะถึงกระชินนู่นแล้วก็กระยิน
เออกระยิน
กระยิน
ปินเน
ปินเน
ชิน
ชินปินเน
ชิน
ชินปินเนเน
เนปิตอ
อ่า
มูลปินเนโอ้ได้หมดเลยอ่ะ
ใช่อันเนี้ย
สกายใต้
สกายใต้
มะกล้วยใต้
อ่านี่นะคะก็มี ก้อยใต้ชันปินเน อยากคินเนี่ย อยากคินนะจะมีโบโทรติดหมดเลยเนาะ
ใช่
มีโทรมีโบโทรติดมันสามารถมา
ติดต่อได้
แบบส่งที่ห้างได้เลยนะ
ใช่
เนี่ย
ถ้าถ้าเรา
เขาจะมีห้างแบบนี้นะ เนี่ยคล้ายๆกับขนส่งเคอรี่เลย <laughs> เคอรี่
ใช่คนส่งเออปีปีเอ่อชื่อว่าอะไรนะปีอะไรนะ
เนี่ยเขาจะมีรถขนส่งเลยนะคะเหมือนเหมือนคล้ายๆที่
หรือเปล่า นำเมด้ากระดกแล้วอะไร
เหมือน
พี เอส ครับ ฮะปี เออ พีเอส
บิส อ่า
พึ่งอ่ะคล้ายๆเหมือนพึ่งอะโน
ค่ะ ใช่พึ่งบินไงพึ่งบินไปส่งอะไรอย่างเนี้ย <laughs> โอเคนะคะไป
โอ้ยทันสมัยมากยิ่งเนาะ
ใช่เริ่มทันสมัยขึ้นมาหน่อยแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเปิดประเทศมาก็อะไรก็ดีๆขึ้นเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้เรามาถึงร้านค้าที่แบบว่า เหมือนของเชียงตุงนะคะ
ใช่
<laughs> ที่มีในร้านนี้นะคะคือจะมีแบบทุกอย่างเลยเนาะ ไปดูก่อนว่ามีทุกอย่างไหม
ใช่ใช่ใช่
มีชุดด้วย
โอ้ยเจ๊หมวกสวยมาก
เออใส่ไปทะเลได้เลยน่ะ เท่าไหร่อ่ะ ฮะ <laughs>
เอาที่กันหนู มาหัวนี่ไง
เอ้ยหมวกนี่ใส่ไปทะเลเท่มากเลยเนาะ
เออสาวทะเลสวยมากใช่
สวยมาก ใส่ขึ้นเครื่องนี้ได้ไหม
เอาขึ้นเครื่องได้อยู่
เนี่ยของโบราณต่างๆนะคะนี่
อู้
สำหรับเปิดมานี่จะแบบ
นี่ของของ
ให้นักท่องเที่ยวชมเลยนะ
รู้จักกองไหมอ่ะ
ฮะ
ของของ
<laughs> กองไหน
ของ
อ๋อ
สติ๊ก
ดูนะคะมีของทุกอย่างเลย
สติ๊กหน่อยทำไมใช่ไหม
นี่มีอันช่างด้วยอ่ะเนี่ย
ตาช่างเออแบบโบราณนะเนี่ย
ตาช่างตาช่างแบบโบราณ
เมื่อก่อนเขาใช้แบบนี้นะ
ใช่ ขายกับข้าวด้วยหรือเปล่า
อะไรนะ
ขายกับข้าวด้วยหรือเปล่า
เนี่ย
<laughs> ลอง
ลองไม่ตักเต
บุงลองบุง
ไม่ใช่ลองอันนี้ตักเต
อันนี้ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวฝรั่งนะมาเที่ยวเนาะ
ข้าวเหนียวไง
คือเขาจะใส่ใส่หัวใส่เป็นหมวกเลยอะ
เหนียว
<laughs> ใช่ไหมใส่หมวกกลับบ้านเลย
ถุง ลองถุงตักเตตักเตเออ
เฮ้ยหึงเล็กๆอะ ทำไมน่ารักขนาดนี้
มันรักมาก
อุ้ย น่ารักมากใส่อาหารนะเนาะ
ใช่
ใช่ไหม เนี่ยเขาจะใส่อาหารเวลา
แบมแบม ข้อง
มีมีวิทยุด้วยเฮ้ยเขาเอาของเก่าที่ไหนมาเนาะ
เอ๊ะ อู้
มีทีวี
น้ำต้น
<laughs> คือของเก่าทั้งหมดเลยนะเนี่ย
ใช่
<laughs> ดูนะมีโทรศัพท์มือถือบ้านด้วยอ่ะ
ของไอ้มองมองมาสินี่ มอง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 
ฮะ เออ
เขาตีไง
ใช่ใช่
ตีป้อง
มองมอง
ป้องอย่างนี้ไง
ชุดไตอะไรก็มีขายนะเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยนะ
ชุดไตก็มีขายนี่ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมานี่ช็อปได้สบายมากเลยเนาะ
ใช่
น่าจะไม่แพงด้วยนะ เนี่ยอันนี้คือใช้ไม้หมดเลย ใช้ไม้ทำทั้งหมด นี่กับข้าวก็ทำด้วย <laughs> ไม่น่าใช่นะนี่เราทำเองเมียนมา
ไออันนี้ไม่ใช่ตูเขานี่ไง
อันนี้เชียงตุงอันนี้การท่องเที่ยวนะ
นี่ก็เชียงตุง อ๋อเขาต้องเที่ยว
การท่องเที่ยวในเมียนมา
อ๋อ
เนี่ย มีกระบุ้งกระเบื้องมีทุกอย่างมีอะไรด้วยเนาะ มีน้ำต้นเออมีของที่ระลึกนะคะนี่ ของที่ระลึกของที่ระลึกดูฟู
อืม
เนี่ยของที่ระลึกต่างๆอ่ะ
รับเข้า
มีเนาะ ใช่รับข้าว
เมื่อก่อนเขาใช้รับเข้าอ่ะ
ใช่เมื่อก่อนเนาะเรากินข้าวเหนียวเนี่ยเราใส่รับข้าวแต่ปัจจุบันนี้เขาไม่ค่อยใส่กันแล้วส่วนมากจะใส่ถุงพลาสติก
ใช่ อืมอันนี้ก็รับเข้าอันนี้ก็ ใช่ ติกแล้วก็กระติก
ใช่เพราะมันง่ายดีนะอย่างนี้เนาะก็จะเป็นของที่ระลึกไปนะคะตอนนี้
กระติก
<laughs> สุดไตก็มีขาย คือพี่เขาบอกว่าร้านจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะจะไม่อยู่ห้างแล้วนะจะย้ายไปอยู่ที่หนองตุงเนาะ นี่ก็คือจองตั๋วเครื่องบินก็มาจองที่นี่นะคะ
ใช่
มีวี ธนาคารเนาะ
นี่ถ้าถ้าเราเปิดธนาคารเชียงตุงอะถ้าถ้าแบบว่าพัดเอ่อ เอ ที เอ็ม มีวีซ่าไปกดที่ประเทศไทยได้ไหม
น่าจะบัตรวีซ่าน่าจะได้นะแต่เสียค่าธรรมเนียมอะไรเงี้ยน่าจะได้เห็นเขาบอก
อ๋อ อ๋อ รู้จักเรามาศึกษานะ
ถ้าเป็นบัตรวีซ่านะ ค่ะตอนนี้นะคะใหม่กับน้องหอมหนุ่มนะคะก็ได้วางแผนที่จะไปประเทศไทยนะคะได้ไปจองตั๋วเครื่องบินที่ ห้างเชียงตุงนั่นเองนะคะตอนนี้ก็ได้ไปจองมาเรียบร้อยนะคะว่าจะไปวันที่หกที่เจ็ดเดือนธันวานะคะก็คือสิ้นปีนั่นเองเนาะว่าจะไปเที่ยวประเทศไทยกันนะคะคือที่เชียงตุงนะคะเวลาเราจองตั๋วเนี่ยคือไม่ว่าเราจะจองไว้นานเท่าไหร่นะคะก็ราคาเท่าเดิมนะคะไม่ว่าเราจะไปจองใกล้ๆจะไปไปจองอะไรเนี้ยก็ราคาเท่าเดิมนะคะไม่เหมือนที่ประเทศไทยเนาะที่ประเทศไทยเนี่ยเราจองไว้นานเท่าไหร่นะคะยิ่งราคาถูกเท่านั้นนะคะ เราสมมุติว่าเราจองตอนนี้เนาะราคาอยู่ที่ประมาณไปกลับนะประมาณ สามพัน กว่าบาทนิดๆนะคะ คือบอกเลยว่ายิ่งนานยิ่งถูกถ้าเราจองปุ๊บปั๊บเนี่ยมันจะแพงเนาะที่ประเทศไทย สองพัน สามพัน ขึ้นไปหรือเปล่าถ้าเราจองปุ๊บปั๊บแล้วก็มาเลยอะไรแบบนี้เนาะแต่ที่เชียงตุงในประเทศเมียนมาเนี่ยไม่เป็นแบบนั้นนะคะคือยิ่งนานเท่าไหร่ก็ราคาเท่ากันหมดเลยนะคะพี่เขาบอกแบบนี้เนาะคือไม่มีราคาแบบเออจะถูกลงอะไรแบบนี้เนาะราคาตั๋วเครื่องบินที่เชียงตุงนะคะแพงกว่าที่ประเทศไทยมากเลยนะคะประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ไปกลับเนี่ยประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะคะเป็นเงินจานนี่ประมาณ สองแสนสองหมื่น กว่านะคะตรงนี้เนาะแต่ของน้องหยกเนี่ยเด็กอายุไม่ถึงหนึ่งขวบนะคะต้องทำเอกสาร อย่างเช่นพาสปอร์ตนะคะน้องก็ได้ไปถ่ายมาเรียบร้อยแล้วนะคะพาสปอร์ต สำหรับเด็กนะคะแล้วก็ค่าเดินทางตั๋วเครื่องบินไปกลับเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน จาร์ดนะคะก็ตกอยู่ประมาณ เท่าไหร่อ่ะร้อยกว่าบาท สองร้อยประมาณนี้นะคะของเด็กนะเพราะว่าเด็กไม่มี สำหรับที่นั่งเนาะก็คืออยู่กับแม่อะไรนี้นะคะก็เลยไม่เสียเยอะเนาะแต่ที่ประเทศไทยอ่ะน่าจะจองแล้วนะคะตอนนี้จองไปกลับเลยเนาะเพราะว่าเราจะไปทางย่างกุ้งแล้วก็เข้าประเทศไทยนะคะไม่ขอวีซ่าเนาะเพราะว่าถ้าเราขอวีซ่าเนี่ยเราจะต้องมีเงินสดในธนาคารเราต้องมีเงินในบัญชีธนาคารของพม่าเนี่ยประมาณล้านห้า แสนจาร์ดนั่นเองนะคะเราถึงจะไปได้เนาะ ถ้าเราจะได้ไม่ต้องเสียค่าวีซ่าแล้วก็ไม่ต้องมีเงินในธนาคารด้วยเราสามารถบินไป โดยตรงเลยเนาะบินจากย่างกุ้งแล้วก็ไปนอนที่ย่างกุ้งคืนหนึ่งก่อนเพื่อที่จะเข้าประเทศไทยอะไรแบบเนี้ยประมาณสิบสี่วันหรือเปล่าตรงนี้เนาะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ใหม่ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของน้องใหม่เชียงตุงนั่นเองนะคะเจอกันที่ประเทศไทยนะคะก็อย่าลืมทักทายน้องใหม่เชียงตุงกับน้องหอมหนุ่มด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ